แล้วทำไม20,000ตอนนั้นไม่ยื่น
ไม่รู้
เท่าไหร่เนี่ยฮะหลังนี้เท่าไหร่ ตอนที่เสียมันเสียเยอะกว่านี้ใช่ไหม
เสียเยอะค่ะเพราะว่าไอ้
มันปลิวออกหมดเลยอ่ะ
ที่พ่อมันแตกหมดเลยแล้วปลิวออก
ปันบอเนาะ
วางไว้เลยค่ะคุณลุงวางไว้เลย
ดูชื่อดูนามสกุลนะเงินไม่เยอะ1,600 กว่าบาทนะรับทางนี้เลยนะ
เดี๋ยวถ่ายรูป
ทางนี้
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
โดนตัวไหนลมพัดไปคุณยาย
หลังคาค่ะ
หลังคาไหนหลังคานี้
ค่ะ
อันนี้เหรอ ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชน ในอำเภอบางบัวทองที่รักทุกท่านครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เอง ผมวิเชียรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองได้มาเยี่ยมผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ประสบภัยพิบัตินะครับจากลมพัดนะครับท่านจะเห็นว่าของคุณยายเนี่ยเสียหายจากลมพัด ซึ่งนะคุณยายก็อยู่กันส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ผู้หญิงนะครับวันนี้เราก็ออกมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจคุณยายนะครับคุณยายก็รู้สึกดีใจ
ดีใจค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะแล้วก็คุณยายเองเขาเรียกสร้างขวัญและกำลังใจนะครับอย่างน้อยเงินที่เราเยียวยานั้นก็เบื้องต้นนะคุณยายนะจะได้มาสร้างหลังคา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่พักอาศัยหลังจากเกิดอุทกภัยน้ำท่วมด้วย
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ได้ออกมาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็มาดูแลคุณยายเงินตรงนี้ก็จะได้ไปเยียวยาในสิ่งที่คุณยายยัง
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ เอามาสร้างบ้านด้วยค่ะ
สร้างบ้านด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เม็ดเงินตรงนี้มา
ก็ไม่ได้ปูบ้านเดินก็ไม่ได้เลยเดินมันจะหล่นเดินก็จะหล่นค่ะบ้านมันเป็นผุหมดเลย
เดินไม่ได้ โอ้โห นะครับก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับที่
ได้เงินมาก็เอามาเปลี่ยนบ้านเอาเปลี่ยนกับพื้นค่ะ
ได้นะอ่ะคุณยายดูแลสุขภาพนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเจริญเจริญนะคะก็อายุมั่นขวัญยืนนะคะ
<laughs> นะครับ ครับครับนะคุณยาย
มอบเช็คเลยค่ะ
รับเช็คไปเลยนะ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่สมาชิกสภาหมู่ที่10นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ อบตนี่ก็มีอะไรก็มาบอกหมดรับเงินมาให้ก็ตั้ง20,000 กว่า
นะ
แกก็รับเอามาให้เงินก็ได้800แกก็ไปรับมาให้ถึงบ้านเลยค่ะ
ถึงบ้านเลยและได้ครบ
ถึงบ้านค่ะ ได้หมดทุกอย่างเลยครบหมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่างเลยนะสมาชิกดีไหม
ดีดีค่ะดีดีค่ะ
นะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับว่าการทำงานต่างๆนั้นนะครับไม่ว่าสมาชิกสภา
ค่ะค่ะ แกดีจริงๆเลยเนี่ยมีอะไรแกมาบอกมีอะไรแกก็มาบอกทุก
นะครับ ออกกันมาบอกหมดเลย
เอามาบอกหมดกัน
เขาเรียกว่ามากระจายข่าวดีให้ชุมชนทราบ
ค่ะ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 
นะครับ วันนี้ก็
ค่ะ
นะขออนุญาตลาคุณยายเลยนะดูแลสุขภาพครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอให้เจริญเจริญนะคะขอให้อยู่ยืนเยอะนะคะ
ครับ
อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอให้อยู่กับพวกกับฉันนานๆนะ
จ้าแล้วเช่นเดียวกันจ้ะนะดูแลสุขภาพนะครับคุณยายเนาะ
ไม่มีอะไรฉันจะไปหานะ
ได้ครับ <laughs> น่ารักมากจ้าจ้า